ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับช่างฤทธิ์นะครับผม ก็วันนี้อีกเช่นเคยนะครับ ก็จะมาสรุปตัวงานเป็นตัวงานซ่อมเมนบอร์ดครับผม สำหรับตัวนี้จะเป็นรุ่น MacBook Pro โมเดล เอ สองสามสามแปด นะครับ จะเป็นตัวที่ยังใช้ชิป เอ็ม ทู เอ่อ เอ็ม วัน อยู่นะครับ ก็ยังเป็นตัวค่อนข้างใหม่เนาะตัวนี้ที่ปัญหาที่พบนะครับก็คือ แบตชาร์จไม่เข้านะครับ ก่อนนอนมาเนาะตอนนี้ก็ซ่อมในส่วนของระบบชุดชาร์จไปนะครับ ตัว ไอ ซี ชาร์จเนี่ยมันทำงานผิดพลาด ทำให้ตัว ไฟเนี่ยไม่เข้าเครื่องนะครับ ตอนนี้ก็ ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไฟสามารถเข้าเครื่องได้ปกติครับ โอเคครับ ก็ไฟเข้าเครื่องแล้วนะครับ คือสัญญาณชาร์จไฟฟ้าเนาะ ก็เรียบร้อยแล้วครับ สามารถใช้งานได้ปกติเนาะ เคสนี้ลูกค้าไม่ได้ให้รหัสไว้นะครับ ก็เลยเช็คภายในไม่ได้นะครับ ก็สำหรับท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับ MacBook iMac Notebook หรือ iPad iPhone นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับ ทั้งทาง ไลน์ แอท Official นะครับ หรือว่าจะเป็น แฟนเพจ Facebook ก็จะมีทีมงานคอยให้คำปรึกษานะครับ ยังไงก็ฝากร้าน Smile ไอ ที Service ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ช่างฤทธิ์ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ